From the blue corner, 26 years of age, standing 170 centimeters tall, with a fight record of 36 fights, 25 wins. Please put your hands together for Claire Rankine from Scotland.
สาวจากแดนน้ำเมาครับนักสู้แดนวิสกี้แคลร์แลนคายจากสกอตแลนด์ครับ วัย 26 ปีครับสูง 170 เซนติเมตร นี่ฝึกมวยไทยเพราะว่าตอนเด็กๆครับโดนบูลลี่ครับ แล้วก็หลงรักจนกลายเป็นอาชีพเลยครับ
ส่วนนักชกจากมุมแดงครับอายุ 15 ปีจากนครราชสีมาประเทศไทยครับ สูง 160 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 34 ไฟต์ชนะ 22 ขอเสียงปรบมือต้อนรับแพรวา สิทธนายนุ from Thailand
เพชรฆาตสาวหน้านิ่งจากนครราชสีมาครับ แพรวาสิทธนายนุ ไม่มีรอยยิ้มแม้ที่มุมปากนะครับสาวรายนี้
มาดูข้อมูลทั้งคู่ครับ160กับ170ครับ58กิโลกรัม15กับ26ต่างกัน11ปีครับ แคลร์แลนคายนี่เป็นประเภทเดินชนด่าอยู่แล้วครับส่วนแพรวานี่ดักออกแข้งครับ สัญญาณเริ่มปุ๊บก็เดินเข้าหาเลยครับแคลร์
สัญลักษณ์ของเธอก็คือแกลสองข้างบนหัวแล้วครับฉายาชุนลีครับ ตัวละครในเกม Street Fighter แหมคู่นี้เจอกันมาหลายครั้งครับเจอกันทีไรก็สนุกครับ แพรวากับแคลร์แรนคาย โอ้โหมีศอกมาแล้วครับแพรวา
โอ้มีแข้งด้วยครับโอ้แคลร์แลนคายก็ไม่สนนะครับเดินชนอย่างเดียวครับดูครับ แพรวานี่ มักจะแผ่วปลายครับ <laughs> วันนี้ต้องมาดูกันว่า จะต้านแคลร์แรนคายจนครบ3ยกได้หรือเปล่าครับ
เป็นประเภทสาว fighter ซะด้วยนะครับแพรแรนคายครับ หน้าตานี่หวานใสแต่ว่าสไตล์การชกบนเวทีนี่อย่างที่เห็นแหละครับ
โอ้ย <laughs> โอ้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช้ความแข็งแกร่งเดินบุกเดินลุยเลย แข้งขวาดีครับแพรวา
อ้าว
โอ้มาแล้วครับโอ้
โอ้ย อย่านิ่งครับแคลร์อย่านิ่งครับ โอ้ทำได้ดีเลยครับชุดที่ผ่านมาของแพรวาครับ
ไม่ได้เตะโครมเดียวแล้วก็ยืนดูนะครับแต่ว่ามาเป็นชุดครับอาวุธของแพรวามาเลยครับแข้งขวา
โอ้เตะทั้งสองแข้งทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยครับแพรวา แคลร์พยายามจะ ตีเข่าตีได้ไหมแพรวากันเอาไว้
โอ้ถือว่าตัดริบบิ้นได้ดีเลยครับแพรวาวันนี้อาวุธออกได้เข้าเป้าเยอะและขยันซะด้วยหวดไปที่โอ้โหบริเวณต้นขาด้านซ้ายครับ
ก็จะชะลอความเร็วของแคแรนคายครับให้ช้าลงครับโอ้แต่แคลร์นี่เข้าถึงตัวตลอดครับ โอ้แกเดินทื่อๆแบบนี้เลยครับแคลร์ อ้าวแพรวาเตะสนุกสิครับแบบนี้
โอ้เดินแบบนี้นี่ต้องมั่นใจในสภาพร่างกายตัวเองนะครับโดนศอกอีกครับเอาโดนเข่าคนละที ฟันศอกมา
ง้างศอกโอ้โห
หาเป็นวาหาประโยชน์ครับ
ขณะที่แพรวาเห็นหมดแล้วครับตอนนี้
โอ้เป็นคู่สนุกเลยครับคู่นี้แม้ว่าจะเป็นมวยหญิงครับออกอาวุธไม่แพ้มวยชาย เดินเข้ามาครับ ประสานแข้งกัน โอ้โหอาวุธนี่คิดยังไงออกอย่างนั้นจริงๆครับแคลร์รันคายครับมาเป็นชุด
คำมีตั้งศอกครับอ่ะแค่จะปักศอก โอ้ยมีหมัดแพรวา
ขออย่างเดียวอย่าแผ่วนะครับแพรวา เพราะว่าโอ้โหเห็นแคลร์รันคายเดินบทอย่างนี้นี่ให้เป็นห่วงจริงๆ ถีบขวายันไว้ โอ้เริ่มจะวนออกแล้วครับสูงหน่อยจ้าสูงหน่อย
เอาบอก <laughs> โทษทีน้อง <laughs> โอ้โหไปโดนต่ำไปนิดครับ โอ้ยังสบายๆครับ
เหมือนจะยิ้มนะครับแต่ว่ายังไม่ยิ้มไปดูภาพช้าครับ
นี่ครับหมัดบนลงล่างครับนี่มีปักศอกครับแพรวา เสียบเข่าครับตีเสร็จแล้วตั้งกำแพงคาไว้ครับ แข้งนี้ออกได้ต่อเนื่องครับ
ไม่ได้มีแค่1-2นะครับแต่ว่ามี3-4-5ตามมาตลอดนะครับแพรวา ถีบเข้าไปหน้าท้องโอ้โห ลูกนี้ถ้าถีบตรงโฟกัสนี่มีจุกนะครับ
อ่ะเดินเข้ามาก็เตะทักทายแหละครับแพรวาบอกมาพี่เดี๋ยวดูเตะให้ครับ โอเคบอกขอหน่อยขอตีสักทีครับ
ขอไปลุ้นวงในเลยครับแคลร์
ถ้าว่ากันว่าก็ตอนนี้แพรวาก็สตาร์ทเครื่องนำไปก่อนครับแคลร์ไล่ให้ทันนะครับ
โอ้โหออกอาวุธกันแบบไม่มีประหยัดจริงๆครับคู่นี้ แข้งมาแข้งคืนทีไปแล้วครับบริเวณยอดอกเข้ามาก็โดนหมัดโต้โอ้โหหน้าสะบัดไปเลยครับแคลร์ แต่วันนี้แพรวานี่ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่แจ่มแจ๋วครับ
โอ้โหชกในเชิงรับก็จริงครับแต่ออกอาวุธตลอดครับแพรวาโอ้ดูเนี่ยครับแข้งตามด้วยเข่าครับ อย่างที่บอกครับขอให้เรี่ยวแรงอย่าหมดเท่านั้นนะครับแพรวา ต้องบริหารด้วยครับโอ้โห
โอ้โห บอลยันหลักครับลูกนี้ปลิวไปตามแรงแข้ง ต่อยลำตัว
โอ้โห เน้นโจมตีล่างสลับบนดีเลยครับแพรวาเอ้าแคลร์ก็สวนหมัดเหมือนกันครับ
โอ้วันนี้มาด้วยความมั่นใจครับดูจากการออกอาวุธครับแพรวา โอ้แต่ก็มีโต้มีสวนตลอด ขออย่างเดียวครับแหมเหมือนที่บอกไปอย่ายุบครับแพรวาอย่ายุบเท่านั้นครับ
นั่นแหละครับคำถาม
ทุกอย่างทำมาดีหมดแล้ว
นั่นแหละครับคำถามตัวโตๆเลยครับ โอ้ขณะที่แคลร์นี่ดูอย่างนี้ก็ยังมาเรื่อยๆครับ
เครื่องดีเซลเลยครับแคลร์แรนคายครับเสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่ต้นยก วงในครับตั้งขาบังไว้ครับแพรวา โอ้เหมือนเริ่มจะนิ่งไปหน่อยครับเริ่มจะนิ่งไปหน่อยครับแพรวา โอ้หมดหรือเปล่าครับ
โอ้ตี <laughs> อ้าว
เริ่
ชักยังไงแล้วครับแพรวา
มยืนมองหน้าแล้วครับ ถีบยันไว้ครับรักษาระยะห่างไว้ก่อน แคลร์นี่น่าจะเห็นแล้วล่ะครับ
โอ้ย
ยังมีสู้ครับยังมีศอกสวน
โอ้มีอีกศอกงัดอีก ตี เอาชักจะเริ่มตีเข่าได้แล้วครับแคลร์โอ้จังหวะนี้โดนบิดเสียหลักไป
วงในนี้เริ่มไม่มีเถียงแล้วครับแพรวา ก็อย่างว่าครับมันมาเรื่อยๆครับอาวุธของแคลร์แรนคาย
โอ้โหแข้งมาอีกครับ
ขยับเข้ามา หมัดขวา
ขำต่อยแล้วก็หวดด้วยแข้งขวาเอ้า
โอ้ยโดนขวา แม่ถึงกับเซไปติดมุมครับตามเข้าชาร์จทันทีครับ
โอ้อาการดูช้าลงไปเลยครับแพรวา โอ้ยังกัดฟันบวก
ใช้ความใหญ่เข้าบทแล้วครับตอนนี้
โอ้โห
มีมองหางตาค้อนเล็กๆครับ
โอ้ สองยกผ่านไปครับ โอ้หน้ายังนิ่งอยู่ครับแพรวา ดูภาพช้าเนี่ยพยายามสับต้นขาของแคลร์ครับแต่หยุดไม่อยู่จริงๆครับ
เต็มหมัดจริงๆครับหมัดนี้ แต่แม่สะกดคลายแรงคายไม่ลงครับ
โอ้นี่ก็ถีบกระเด็นไปอีกครับเอาโดนหมัดสวนอีก โอ้แต่แคลร์แรนคายนี่แกดื้อจริงๆครับดูครับตัดลำตัว หมัดไม้คู่ครับตามด้วยแข้งของแพรวายังสกัดไม่อยู่ครับมาดูยกที่3ครับ
แหมอาจารย์ปิยะก็ยิ้มแล้วครับมวยคนนี้ห้ามสบายครับอยู่ในกฎกติกา
ตี
วงในโอ้โห
ตี โอ้โหแพรวาก็ซอยยิบครับ
โอ้น่าจะเร่งเครื่องเลยครับแคลร์แรนคายยกนี้ แรงต้นน้ำยังดีครับแพรวาโอ้โหทุ่มลงไป
โอ้โห แคแรงคาก็ตุ๊กตาล้มลุกอยู่แล้วครับอ่ะ เด้งมาเด้งคืน แลกแข้งถีบหมัด
โอ้โหก็สกัดทุกทางแล้วครับแพรวา
สกัดไม่อยู่สิครับ <laughs> โอ้ แคแรงคายบอกมาน้องมาขอพี่ขออยู่ไหน โอ้ต้องกันอย่างเดียวเลยครับแพรวา
โอ้แข้งขวาดีครับเตะราคาไว้เจอหมัดสวน
โอ้ เต็มเต็มเหมือนกันครับ อ่ะแข้งซ้ายสกัดอยู่ไหมไม่อยู่เอาจับคอได้ป้าย ยังไม่ได้ตีครับ
เอียงข้างให้เลยครับ
แหมการเอียงข้างก็เพื่อให้รัศมีการตีมันยากขึ้นนะครับแพรวาโอ้ยศอก
โอ้โห เข้ามายับซ้ายหมัดตรง โอ้ตอนนี้อาศัยเชือกไปที่พักพิงเลยครับแพรวา โอ้โหความใหญ่นี่มีผลเลยครับแพรวาตอนนี้เราดูเห็นกันแล้วครับเริ่มจะยุบแล้ว ดันไว้ดันออกไป อ้าวหวดขวาครับ โอ้โห แล้วเอาไม่อยู่ครับทางด้านของแคลร์แรนคายครับถึงตัวอีกแล้ว
วงในจับ พลิกโอ้ยเทลงไปอีกแล้วครับ โอ้ยยังไงแพรวาลุกช้าแล้วครับ ต้องเตือนเลยครับอาจารย์ปิยะครับบอกถอยไปไหน
อ่ะ
ฮึดอีกเฮือกครับอาแพรวา
กัดฟันแข็งใจกันอีกนิดนึงครับแพรวาสิทธนายนุ ตอนนี้เรี่ยวแรงเชื่อว่านี่ ไม่เกลียงทางก็ใกล้เคียงเลยครับ แข้งขวาสกัดไว้แคลร์จะถึงตัวไหม เดินเข้ามาโอ้แข้งขวาหลุดไปนิดเดียว
หมัด 1-2 เอาหวด โอ้ยังมีแข้งอยู่ครับแพรวาสกัดอยู่ไหมโอ้แต่แคลร์นี่แกไม่หยุดจริงๆครับ
โอ้โหบี้ติดๆครับโดยเฉพาะวงในนี่เลยครับเจอไปทีไรนี่ โอ้โหระทดระทวยตลอดเลยครับแพรวาหมดยกสุดท้ายครับ
โอ้นี่ถ้าต่ออีกสักยกไม่อยากจะคิดเลยครับโอ้แพรวาดูยืนครับ ขณะที่แคลร์นี่แหมก็ยังไปได้เรื่อยๆครับ โอ้ต้องรอโอ้โหกราบเคารพกันครับดูภาพช้าครับตีครับดูวงในครับ แพรวาเองก็ยกตลอดครับแล้วมีแข้งตามด้วยหมัดแล้วโดนหมัดสวนเนี่ยครับโอ้ยเต็ม
โอ้โหฟันศอกเข้าเต็มๆนะครับแต่ว่ายังยืนได้ครับ
โอ้ปัดแล้วฟันสวยมากครับเมื่อสักครู่ครับแคลร์ แรนไคน์ โอ้แข้งซ้ายแข้งขวามีทั้งสองแข้งครับแพรวา นี่ขวา แต่หยุดแคลร์ แรนไคน์ไม่อยู่จริงๆครับ
ครับเรามาดูว่าผู้ชนะจะเป็นใคร Ladies and gentlemen, after three thrilling rounds of Muay Thai action, please give it up for our winner from the red corner.
โอ้วันนี้ครับอาศัย ความแม่นครับดักจังหวะ2ครับแพรวาเอาชนะคะแนนไปครับโอ้สุดมันจริงครับคู่นี้ใส่กันแบบเต็มๆเลยครับ